สวัสดีค่ะครูเก๋จาก เค ซี อไลน์ และ เค ซี Pilates นะคะ วันนี้นะคะได้ครูเดฟนะคะ ซึ่งเป็นครูรุ่นสามนะคะ <laughs> มาทำการสาธิตท่าอยู่บนเครื่องเก้าอี้นะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะจะให้เดฟนะคะยืนตรงด้านนี้นะคะยังไม่ต้องทำอะไรเลยครูเก๋จะเปลี่ยนสปริงนะคะ ให้มันหนักขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความง่ายขึ้นมาอีกหน่อยนะคะสำหรับท่านี้ให้มือจับด้านหน้าค่ะ แล้วก็เปิดมือให้กว้างอยู่ที่มุมตรงนี้เลยค่ะอ่ะ ให้เป็นแขนตรงนิ้วมือตรง เอาเท้าข้างหนึ่งขึ้นมาค่ะ และกดลงไปนิ่งๆ โดยที่ทรงตัวไว้ดีๆ อีกข้างหนึ่งค่อยๆขึ้นมาเช่นกัน ค้างเอาไว้ โหค่ะ คราวนี้ให้เอาเท้านะคะ ข้างหนึ่งคือข้างขวาก็ได้ขึ้นมาข้างบน ช้าๆขึ้นมาค่ะ นั่นแหละค่ะ มือยังคงจับเก้าอี้อยู่ช้าๆเบาๆอ่ะฮะ การขึ้นท่าต้องขึ้นอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะถ้าไม่ระมัดระวังสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะตกเครื่องลงไปได้ และเชิดอกมองทางด้านหน้า จัดสะโพกของเราให้ตรง ดึงก้นลงมาเล็กน้อย หายใจเข้าก่อน ดึงหัวไหล่เชิดอกขึ้น ดึงคางลงเล็กน้อย อ่ะ คราวนี้ขยับเท้าข้างล่างไปข้างหลังนิดนึงค่ะ และขย่งส้นเท้าขึ้น ขย่งส้นเท้าขึ้นเยอะๆเลย เยอะๆ ขย่งขึ้นมาอีกเยอะๆเลยค่ะ อ่ะ คราวนี้โน้มตัวไปด้านหน้าแล้วดึงตัวขึ้นมาค่ะ ค่อยๆลอยตัวขึ้นมา มือยังคงจับไว้อยู่ มือยังคงจับไว้อยู่ ค่อยๆขึ้นมา ขึ้นมาช้าๆ ก้มตัวลง ก้มคอลงด้วย ก้มคอลง นั่นแหละค่ะ แล้วดึงลงไปช้าๆ ค้างไว้นะคะ โห เท้าของเรา เอาให้เท้าของเราจัดให้มัน ดึงเท้ามาข้างหน้าอีกนิดนึง อ่ะ คราวนี้เอามือมาจับที่ครูเก๋ ค้างไว้ก่อน เบาๆ หายใจเข้า มองด้านหน้า หายใจออกค่อยๆขึ้นมา โน้มตัวมาข้างหน้าหาครูเก๋ไว้ค่ะ ยืดอกขึ้น ดึงตัวขึ้น ดึงตัวขึ้น ขึ้นมาช้าๆ ดีค่ะ ทรงตัวไว้ดีๆ ดึงสะโพกด้านขวาลง แล้วก็ค่อยๆลงไปช้าๆ ลงไปช้าๆ ดึงตัวมาข้างหน้าค่ะครูเก๋ไม่เทตัวไปข้างหลัง ดีมากค่ะ อ่า แล้วค่อยๆวางมือลงไป จับไปที่ตรงนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ